อยากทราบว่ากฎกระทรวงข้อใดที่กำหนดให้แบบขออนุญาตที่มีลิฟต์ในแปลน ต้องให้วิศวกรไฟฟ้าและ วิศวกรเครื่องกลลงนามครับ เป็นอาคารอยู่อาศัยรวมสูง 4 ชั้นครับพื้นที่รวมกัน 1,000 ตารางเมตรครับอาจารย์
ครับตรงนี้ก็ต้องไปดูก่อนนะครับ คือจะความสูง4ชั้นหรือพื้นที่รวมเท่าไหร่เนี่ยมันไม่เกี่ยว
อืม
มันเกี่ยวอยู่กับว่าเราใช้กำลังไฟฟ้าเท่าไหร่
ครับ
นะครับโดยปกติแล้ววิศวกรเครื่องกลเนี่ยจะต้องคำนวณก่อน
ครับ
เพราะมันจะมีเรื่องของ ไฟฟ้า นะครับ เช่น ในส่วนของเครื่องปรับอากาศ หรืออะไรแบบนี้ก็ต้องดูว่าเครื่องปรับอากาศแบบไหน
อืม
นะครับเพราะว่าวิศวกรไฟฟ้าเนี่ยก็ทำได้ นะครับถ้าเป็น split type หรืออะไรพวกนี้
อืม
แล้วก็วิศวกรเครื่องกลก็ทำได้ นะครับก็ต้องไปดูก่อน ทีนี้ถ้ามีไฟฟ้าที่ใช้ตามกฎกระทรวงกำหนดวิชาชีพ วิศวกรควบคุม 2565 เนี่ยก็ต้องใช้นะครับเพราะเราต้องไปดูก่อนนะครับ
อืม
ว่าในส่วนระบบไฟฟ้านะครับ เช่น
อืม
ตรงนี้นะครับ สำหรับอาคารประเภทควบคุมการใช้
อืม
มันเป็นแบบไหน นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอาคารประเภทควบคุมการใช้แน่นอน
ครับ
นะครับ ที่มันเป็นอาคาร นะครับแต่ว่าต้องไปดูอีกทีนะครับเช่น อาคารในกรณีอาคารควบคุมการใช้เนี่ยถ้าเป็นอาคารอยู่อาศัยรวมหอพักเนี่ยต้องเป็นอาคารขนาดใหญ่ด้วย
อืม
นะครับตรงนี้ถ้า 1,000 ตารางเมตรเนี่ย ก็ยังไม่ถึง
อ๋อ
เป็นอาคารขนาดใหญ่ก็ไม่เป็นอาคารควบคุมการใช้แต่เขาไม่บอกความสูงมาไง
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าสูง4ชั้นในลักษณะแบบนี้ ก็เดาไป ก็น่าจะ พื้นที่ ทีนี้ถ้าสูงตั้งแต่15 เมตรขึ้นไปและมีพื้นที่รวมกันชั้นใดชั้นหนึ่งหรือทุกชั้นเนี่ยเกิน
อืม
1,000 นั้นเป็นอาคารขนาดใหญ่
อืมครับ
อันนี้เราก็ต้องดูก่อนนะ
ครับ
ว่า ถ้าไม่ใช่เป็นอาคารขนาดใหญ่เนี่ยก็ไม่ใช่อาคารควบคุมการใช้
ครับ
ทีนี้ในระบบเครื่องจักรกลไฟฟ้า รวมกันขนาดตั้งแต่ 7.5 กิโลวัตต์ขึ้นไปไหมหรืออะไรแบบนี้ในส่วนของวิศวกรเครื่องกลนะครับ
อืม
ต้องดูนะครับว่า ในส่วนของ ลิฟต์นะครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับลิฟต์เนี่ยถ้าทุกขนาดนะครับถ้าตรวจสอบเนี่ยต้องถือว่าเป็นวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม
ครับ
ในส่วนของวิศวกรรมไฟ วิศวกรรมเครื่องกล
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องไปดูในรายละเอียดนะครับ จะตอบโดยชัดเนี่ยก็โอเคให้ไปแล้วคร่าวๆนะครับ แต่ต้องมีกำลังไฟฟ้ามาด้วย
อืม
ไม่งั้นจะพิจารณาไม่ได้
ครับ
นะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ